สวัสดีครับเราทีมงาน อาร์ ซี บุรพานะครับ ตัวนี้เป็นอ่า โดรนบังคับ ขนาดมินินะครับ เป็นยานบินสอดแนม พร้อมกล้องนะครับ ขนาดเล็กมากนะครับ ประมาณเท่าไฟแช็กนะฮะ มีกล้องด้านหน้านะครับ ทีนี้ว่าผมจะไม่ได้ลอกอ่าสติกเกอร์กันลายเลนส์ไว้นะฮะ นี่ก็จะมีที่เสียบเมมด้านหลังนะครับ เป็นสี่ channel นะครับ เป็นหกแกนนะฮะ การบังคับก็ยังง่ายเหมือนเดิมนะครับในอ่า โดรนบังคับ นะครับ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถถอดได้ถอดออกมาชาร์จได้นะครับ มีชุด ต่อเมมนะครับไว้ เข้าพอร์ต เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อดูไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราทำการบันทึกไว้ใน memory นะครับ นี่ memory card สองกิกนะฮะที่ให้มากับตัวลำนะครับ พร้อมที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ ตัดอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้มีแบตเตอรี่อ่า สำรองให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ มีรวมทั้งหมดเป็นสองก้อนนะครับ รุ่นนี้ Toppserving เอ็กซ์ หก นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ รุ่นนี้แนะนำเลยครับว่ามีพลังขับเคลื่อนสูงนะครับ และการตอบสนองมือดีมากครับผมนะฮะ สามารถตีลังกาได้ครับ รุ่นนี้สามร้อยหกสิบองศานะครับ นะฮะ นี่ จะมีวิดีโอ record recording นะฮะ ก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับท่านท่านผู้ชมครับที่ราคาประหยัดนะครับ เพียงพันต้นๆนะฮะรุ่นนี้ พร้อมรีโมทหน้าจอหน้าจอดิจิตอลนะฮะ สี่ channel นะครับการควบคุมก็เหมือนรุ่นอื่นๆนะฮะ ทีนี้การใช้งานกล้องนะครับ ก็มือใหม่อาจจะอ่าไม่เข้าใจนะครับตัวรุ่นนี้จะแปลกกว่าหน่อยนะครับ ต้องกดที่ตัวลำนะครับ มีสวิตช์ ด้านข้างตัวลำนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับให้กด กดให้ระบบ อ่ากล้องทำงานนะครับ เรามาเปิดกันนะครับ จะมีไฟด้วยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ เสียบแบตเตอรี่ที่ตัวลำก่อนทุกทุกตัวนะฮะ เปิดรีโมทที่หลังนะครับ แบบนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ต้องดัน stick ขึ้นให้สุดนะฮะจอยสติ๊กมือซ้ายนะครับฟังเสียงนะครับเอาลงให้สุดนะครับ ครับผมแค่นี้ก็ก็จะทำงานนะฮะ นะครับ ตัวนี้มีพลังขับเคลื่อนสูงนะครับ วิธีการใช้กล้องนะครับ สังเกตไฟใต้ท้องก็จะเป็นสีฟ้านะใต้ท้องตรงนี้นะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเรากดตรงนี้อีกทีนึงนะฮะนี่คือปุ่มวิดีโอนะครับ เพื่อทำการถ่ายนะฮะ นะครับ สังเกตก็จะมีไฟสีแดงกระพริบนี่คือกำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับผมนะฮะ นี่ก็บันทึกภาพมุมสูงวิดีโอต่างๆนะเก็บความทรงจำไว้นะเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถพกพาไปได้ด้วยนะครับ จะไปเล่น ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับพกง่ายสะดวกนะฮะขนาดนี้ <laughs> ก็แนะนำนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็สอบถามปรึกษา ต่างๆเกี่ยวกับของเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับเครื่องบินบังคับนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ หรือจะเป็นโดรนบังคับติดกล้องต่างๆนะฮะ ปรึกษาเรานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ นะครับ